ค่ะ เอฟ ซี นี่คือดอกไม้ที่น้องมนต้องการนะคะ ที่น้องมนเคยไปเห็นดอกแบบนี้นะคะ ที่ทุ่งนาตรงบ้านห้วยน้ำเที่ยง คือน้องมนเคยไปดูที่แถวแถวบ้านห้วยน้ำเที่ยงนะคะ แล้วน้องมนก็ อ่าชอบ ดอกไม้ที่มันอยู่ตามทุ่งนานะคะ ก็คือเป็นดอกแบบนี้แหละนี่นี่ที่เห็นอยู่เนี่ย น้องมนก็เลยสงสัยว่ามันคือดอกอะไรนะคะ แล้วก็น้องมนชอบมากๆเลย น้องมนก็เลยนึกอยากจะได้ไอ้ดอกไม้แบบนี้ ไปปลูกไว้ที่ อ่า นาของน้องมน ไปปลูกไว้ที่น้องมนอ่าซื้อที่ไว้ ในที่สุดนะคะ ดอกอันนี้มันก็มาเกิดนะคะ มาเกิดอยู่ที่นาของน้องมนนะคะ ที่สวนของน้องมนนะคะ มันเกิดแล้วนะคะ มันเกิดเองตามธรรมชาตินะคะ เยอะแยะมากเลยนะคะ เอฟ ซี เป็นดอกไม้ที่อยู่ตามท้องไร่ท้องนานะคะ ที่น้องมนต้องการมากๆเลยนะคะ เนี่ยมันเกิดเพียบเลย นี่นะคะ เป็นดอกไม้ที่น้องมนต้องการนะคะ มันเกิดตามธรรมชาตินะคะ เกิดขึ้นเองนะคะ ตอนนั้น เอฟ ซี คอมเมนต์ใต้คลิปว่ามันคือดอกอะไร น้องมนก็ลืมไปแล้วนะคะ ว่ามันคือดอกอะไร แต่ตอนนี้มันก็ เกิดขึ้นมานะคะ ที่คลองนะคะ ในคลองสวนมนชัยนะคะ เพียบเลยนะคะ แล้วมันก็กำลังออกดอกสวยงามนะคะ ออกดอกสวยงามมากๆ สีเหลืองด้วยนะคะ เป็นดอกไม้ดอกหญ้าที่น้องมนชื่นชอบมาก ก็คือไปเห็นในที่นาที่ห้วยน้ำเที่ยงนะคะ มันออกดอกเยอะแยะเลย น้องมนก็เลยชอบ มันจะลามเป็นทุ่งนะคะ มันจะออกเป็น เป็นทุ่งสีเหลืองเลยนะคะ เยอะมาก นี่นะคะ ดอกไม้ดอกหญ้าที่น้องมนชื่นชอบมากๆเลย ต่อไปมันก็จะออกเต็มเต็มทุ่ง นั่นไง มันออกเต็มทุ่งแล้วนะคะ เอฟ ซี โอ้โห นะคะ เป็นดอกไม้ธรรมชาติที่มันออกเต็มทุ่งจริงๆนะคะ ต่อไปคลองที่สวนของน้องมนมันจะเต็มไปด้วยอดอกหญ้าสีเหลืองนะคะ จะเต็มไปด้วยดอกดอกหญ้าสีเหลืองแบบนี้ สวยสดงดงามมาก น้องมนจะไม่ทำลายมันนะคะ น้องมนจะเก็บมันไว้นะคะ จะไม่ขอทำลายมันทิ้งนะคะ เก็บมันไว้ เอาไว้ให้มันเป็นดอกไม้ดอกหญ้าตามคลองนะคะ ริมคลองสวยๆแบบนี้นะคะ หายากนะคะแบบนี้เพราะว่าชาวไร่ชาวนาส่วนมากเขาก็จะเอา ยาฆ่าหญ้านะคะ ฉีดทำลายมันทิ้งนะคะ แต่ที่สวนของน้องมนมันก็ เหลือพันธุ์อยู่นะคะ มันมันไม่สูญพันธุ์ไปหมดนะคะโอ้ยมันขึ้นเพียบเลยค่ะ เอฟ ซี นี่นะคะ นี่คือดอกหญ้าที่น้องมนชื่นชอบมากสวยงาม มันจะอยู่ตามท้องไร่ท้องนานะคะ มันจะอยู่ตามทุ่งนา นะคะ ทุ่งนาไหนที่ไม่มียาฆ่าหญ้ามันก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ สวยงามนะคะ มันชื่อดอกอะไร เอฟ ซี คอมเมนต์บอกใต้คลิปของน้องมนด้วยนะคะ เพราะว่าน้องมนลืมชื่อไปแล้ว ตอนที่ เอฟ ซี เคย คอมเมนต์ชื่อ ดอกหญ้านี้ไว้นะคะ น้องมนก็ลืมไปแล้วว่ามันชื่อดอกอะไรนะคะ เดี๋ยวคอมเมนต์ให้น้องมนใหม่นะคะ น้องมนจะอนุรักษ์มันไว้นะคะ จะไม่ทำลายทิ้งนะคะ จะอนุรักษ์ไว้ ให้มันเป็นดอกหญ้า กระจายตามริมคลองในสวนของน้องมนเนี้ยนะคะ ให้มันเหลืองอลามตามริมคลองเลยนะคะ สวยงามสวยงามค่ะ เดี๋ยวน้องมนพาไปดูต้นสับปะรดของน้องมนก่อน ช่วงนี้น้ำลงนะคะ ช่วงนี้น้ำลงค่ะ ถึงฝนจะตก วันสองวันนี้มันก็น้ำก็ไม่ขึ้นสูงนะคะ น้ำไม่แรงค่ะ ช่วงนี้น้ำลงเยอะ น้ำไม่ท่วมคลองนะคะ เดี๋ยวน้องมนมาส่องดูต้นสับปะรดของน้องมนก่อน โอ้ต้นกระชายนะคะ ต้นกระชายขึ้น งดงาม นะคะ อีกไม่กี่เดือนนี้มันก็จะขยายพันธุ์เองนะคะ ต้นกระชายมันจะออกหน่อขยายพันธุ์เอง มาดูสับปะรดมาโดนถอดยอดอีกไหมนะคะ ก็โดนถอดยอดไป สองต้นนะคะ ต้นสองต้นเดิมที่เคยโดนถอดยอดไป ส่วนต้นอื่นก็ยังนะคะ แต่ถ้ามันโตกว่านี้สูงกว่านี้ก็คง น้องหมาก็คงจะกัดไม่ได้นะคะ มะละกอสูงขึ้นแล้วนะคะ ผักหวานรอดนะคะ ต้นกล้วยก็กำลังออกใบงดงาม ยังดีนะคะ น้องหมาไม่แทะต้นผักหวานของน้องมนนะคะ มันแทะแต่เฉพาะต้นสับปะรดนะคะ ต้นผักหวานมันไม่แทะ ตอนนี้พื้นดินชุ่มน้ำฉ่ำน้ำไปหมดเลยนะคะ โอ้โห มะขามแตกใบอ่อน อีกไม่กี่วันนะคะ ก็จะมี เจ้าหนอนผีเสื้อนะคะ มาแทะเล็มใบมะขามน้องหมดเลย เจ้าหนอนผีเสื้อมันชอบมาแทะใบมะขามอ่อน กับใบชมพู่ โอ้ย ส้มโอต้นนี้ ตรงนี้น้ำมันชุ่มดีจังนี่น้ำมันไม่ไหลไปไหนเลย ตรงนี้น้ำมันขังนะเนี่ย เราต้องขุดร่องปล่อยน้ำออก มะละกอต้นนี้งาม ก็ ชอบมากค่ะ น้องมนชอบดอกหญ้าแบบนี้มากเลย ถ้ามันขึ้นเหลืองอลามนะคะ ตามริมคลอง รอบๆคลองเลยเนี่ย โอ้โห น้องมนไม่ต้องลงทุนนะคะ ซื้อดอกไม้มาปลูกเลยนะคะ เอาดอกหญ้าสีเหลืองนี่แหละนะคะ ไว้ประดับสวนนะคะ ไม่ต้องลงทุนซื้อดอกไม้อะไรมาปลูกเลยนะคะ สวยงาม ตอนนี้ฝนก็กระหน่ำแล้วนะคะ ฝนลงมาแล้ว คลิปนี้น้องมนฝากเป็นกำลังใจให้ช่องมนชัยคนบ้านทุ่งชาแนลด้วยนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ สนับสนุนผลิตภัณฑ์ในนามช่องภูผาชัยใจอีสาน ทักไลน์ แอท ที พี สกิน ออฟฟิเชียล หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ ห้า สอง หก นะคะ สั่งในนามช่องภูผาชัยใจอีสานนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ติดตามชมคลิปไม่ข้ามด่าน ขอทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรง มีโชค มีลาภร่ำรวย ไม่เจ็บไม่จน ขอให้มีเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ตลอดปีตลอดไปค่ะ สวัสดีค่ะ อืมค่ะ เอฟ ซี เห็นไหมคะ มันจะขึ้นตามริมคลองนะคะ มันจะขึ้นตามริมคลองนะคะ เนี่ย มันจะเป็นดอกไม้ที่ สดสวยงดงามตามริมคลองนะคะ รอบคลองที่สวนของน้องมนเลยนะคะ มันจะขึ้นเป็นดอกสีเหลืองรอบคลองเลย นี่นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ เนี่ยออกดอกเต็มเลยนะคะ มันออกธรรมมันขึ้นธรรมชาติของมันตามธรรมชาติของมัน อีกหน่อยนะคะ มันจะเหลืองสะพรั่ง อ่าริมคลองทั้งสองฝั่งเลยนะคะ มันจะออกสีเหลืองบานสะพรั่ง ทั้งสองฝั่งคลองเลยนะคะ ริมคลองทั้งสองฝั่ง เนี่ย นะคะ สวยงาม แล้วมันขึ้นเสมอกันหมดเลยนะคะ ตามริมคลองมันจะขึ้นเสมอกันหมดเลย เหมือนเราตั้งใจปลูกอะไรประมาณนั้นอะ เหมือนเราตั้งใจปลูกให้มันขึ้นตามริมคลองอย่างเงี้ยมันเสมอ แล้วมันจะเป็นอ่า มันจะเป็นต้นดอกหญ้าที่มัน เขาเรียกอะไรอ่ะ รักษาหน้าดินไว้นะคะ รักษาหน้าดินตามริมคลองไม่ให้ดินตามริมคลองมันทรุดลงไปมากกว่านี้นะคะ มันจะรักษาหน้าดินตามริมคลองทั้งสองฝั่งไว้ ไม่ให้ ดินมันถล่มลงไปทรุดลงไปนะคะ เนี่ย ให้มันขึ้นเยอะๆเลยนะคะ มันจะได้เจ็บหน้าดินให้น้องมน จะได้รักษาหน้าดินให้น้องมนนะคะ ให้มันขึ้นเยอะๆ แล้วอีกอย่างมันสวยงามด้วยนะคะ สีเหลืองอร่ามนะคะ